สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นก่อนช่วงเบรกนะคะ นิวก็จะมาทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะก่อนไปทานข้าว เราก็จะมาออกกำลังกายนะคะ อย่างที่เราทำอย่างที่ตั้งใจไว้ที่จะ กระชับนะคะ บริเวณก้นแล้วก็หน้าท้อง กล้ามเนื้อต้นขานะคะ เพื่อให้ส่วนกลางของร่างกายเนี่ยมันมีความฟิตเพื่อนๆ แล้วก็ให้มัน เหมาะกับการใช้งานนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับกีฬากอล์ฟนะคะ เพราะว่านิวเล่นกอล์ฟนิวก็ต้องการที่จะ บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อต้นขานะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรง แล้วก็ให้มีพลังจากช่วงล่างนะคะ แล้วก็กลางลำตัวนี้ในการเล่นกอล์ฟ โอเค แล้วนิวก็มีปัญหาเรื่องเอวเรื่องหลังนะ เพราะว่านิวมีส่วนโค้งของด้านหลังนี้เยอะเพื่อนๆ พยายามที่จะสร้างความกระชับให้กับบริเวณส่วนกลางของลำตัวนะ เราก็จะมาเริ่มด้วยท่าทางแบบเมื่อวานนี้เพื่อนๆนะ ก็จะเป็นสควอตแต่วันนี้นิวจะมีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาด้วย นั่นก็คือไม้กอล์ฟนะคะ ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้ต้องมีติดไปนะคะ เป็นไม้กอล์ฟเป็นไม้เก่าของนิวนะ ที่นิวเลิกใช้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายนะคะ เริ่มต้นด้วยท่าสควอต 20 ครั้งเพื่อนๆ <coughs> 1 2 3 4 รู้สึกได้เลยว่าช่วง บริเวณ หน้าขาหน้าเนี่ย มันตึงดีเพื่อนๆนะ 5 6 7 เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ให้ขากว้างแบบสบายๆเหมือนสไตล์นักกีฬาเพื่อนๆนะ ต้องมีขาที่กว้างนะ เพื่อที่จะให้ มีความ balance เพื่อนๆนะ รู้สึก feel ดีนะ แต่ก็ยังมีอาการ เจ็บกล้ามเนื้ออยู่นะ เพราะว่าอันนี้วันที่ 4 มั้ง หรือวันที่ 3 จำไม่ได้ นี่ก็ลืมนับแล้วนะเนี่ย แต่รู้สึกดี ตรงที่ กล้ามเนื้อขาเราเนี่ย มันมีพลังนะ รู้สึกได้ว่า กล้ามเนื้อขามีพลังขึ้นเยอะ ถ้าหากว่ากล้ามเนื้อขาเรามีพลังขึ้นเยอะ กล้ามเนื้อก้นมี กล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้ ใช้แรงจากกล้ามเนื้อใหญ่ในการตีกอล์ฟนะคะ สควอตเราจะทำสูง หรือว่าให้ก้นเราต่ำก็ได้นะ มันก็จะมีผลต่อ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆเพื่อน รู้สึกดีมากเลยว่าตรงที่ เหมือนกับว่ากล้ามเนื้อต้นขามันทำงานได้ดีนะ แล้วก็มา ท่านี้เลยนะ ท่านี้เลยก็ดี ก็ดีใจนะที่คิดแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่า ได้ทำวิดีโอแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัว นิวก็ เกร็งกล้ามเนื้อท้องนะคะ ที่นิวเอาไม้มาวางเนี่ยเพราะว่าให้เกิด ความ balance แล้วก็ ให้ร่างกายมันมี เกิดความเสถียรนะ หนึ่งเกร็งหน้าท้อง สอง สาม สี่ ยังเจ็บอยู่เลยอ่ะเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา เจ็บกล้ามเนื้อต้นขา แป๊บหนึ่ง เพื่อน20 ครั้งนะคนละต่างรู้สึกเหงื่อออก โอ้ ก็สองท่า รวมกันก็เป็น40แล้วนะเดี๋ยวก็จะ ทำท่าเก่าเพราะว่า ต้องการให้กล้ามเนื้อ ด้านในขาเนี่ย คือกล้ามเนื้อจะใช้ตอนที่เรายืนตรงๆเพื่อนๆเนี่ยนะ มันตึงมากแล้วก็ คนส่วนมากจะลืมที่จะบริหารกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ ถ้าเรานั่งนานๆเนี่ย ทำให้เราเลือดลมเนี่ยเดินไม่ค่อยดีด้วย โอเค นิวคิดว่านิวคงทำได้ดีกว่า เมื่อคราวที่แล้วนะ ไปดูกัน ว่างนิดหนึ่ง เอาให้มันต่ำลงมา เพื่อนๆเลยยิ่งต่ำยิ่งตึง หนึ่ง สอง หลังตรงนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โหตึงจริง 10 ตึงแต่รู้สึกดี คือ ไม่เจ็บมาก เพราะถ้าหากว่า ตึงมากเจ็บมากก็จะเกิดอาการอักเสบเพื่อนๆ กล้ามเนื้อตึงกำลังรู้สึกดีเลย เดี๋ยวนิวทำต่อนะ กว้างเข้าไว้ เวลาที่เราเอนตัว มันจะได้กว้างมากขึ้น 10 ทีเพื่อนๆ อันนี้ดีอย่างหนึ่งทำให้เราหลังตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 20 เพื่อนๆ ในเขตที่นิวอยู่เนี่ยนะ ฝนตกทุกอาทิตย์เลยนะ อาทิตย์ละวัน 2 วัน แต่ยังไงแล้วเนี่ย ก็ต้องรับสภาพนะคะ เพราะว่า แต่ละอาทิตย์เนี่ย ช่วงนี้ก็ยังคงอากาศหนาวเย็นอยู่เหมือนเดิม นิวก็ยังคงมีอาการเจ็บคอเนื่องจากแพ้เป็นภูมิแพ้นะคะ เนื่องจากอาการภูมิแพ้ พอเป็นภูมิแพ้หนักๆเนี่ย มันก็จะหายใจไม่ค่อยออกอึดอัด นะ แล้วก็ไอบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ได้ยามาแล้วก็ยังชั่ว เปลี่ยนยาใหม่ โอเค เราจะทำต่อนะคะ แล้วก็ท่านี้นะคะที่นิวชื่นชอบนะ จะเป็น นี่เลย เราก็จะนับนะคะ นับไปเลย 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ข้างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็ด้านข้างเพื่อนนะ หลังตรงๆเพื่อนนะ นี่เพื่อนนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็จะนำวิดีโอ แบบนี้นะคะ มาลงทุกวัน พยายามที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่รับชมนะคะ ให้เริ่มทำแบบนิวนะ เพราะว่ามันเป็นการยืดเส้นยืดสายระหว่างวัน ทำให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ ยืดหยุ่นได้ดี รวมทั้งพังผืดยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็ข้อสำคัญพอกล้ามเนื้อพังผืดมันยืดหยุ่นได้ดีแล้วเนี่ยเลือดลมเดินดีก็จะไม่รู้สึก เพลีย หรือก็จะไม่รู้สึกปวดเมื่อยร่างกายนะคะ แบบง่ายๆ ทำทุกวันเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าให้กับตัวเองนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณที่ตามชมรับฟัง NiuFinland ค่ะ